สวัสดีค่ะ student มาเจอกับ teacher น้อยนะคะในคลิปนี้ในวิชา Math Subject ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่อยู่นะคะ เรื่องการคูณจำนวนไม่เกินหนึ่งแสนนะคะ โจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาในการคูณนะคะ ซึ่งจะมีขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหามีดังนี้ หนึ่ง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา เพื่อหาสิ่งที่โจทย์ถาม และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สอง การวางแผนแก้โจทย์ปัญหา เพื่อให้ทราบว่าจะแก้ปัญหาด้วยวิธีใด ขั้นที่สามนะคะ การแก้โจทย์ปัญหา ดำเนินการแก้โจทย์ปัญหาตามที่วางแผนไว้ก็คือการแสดงวิธีทำนั่นเองนะคะ และขั้นสุดท้ายขั้นที่สี่ การตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เพื่อตรวจสอบว่าคำตอบที่ได้มานะถูกต้องสมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ ทีนี้เรามาดูโจทย์ปัญหาและวิธีการแก้โจทย์ปัญหานะคะ โจทย์เขาให้มาว่าพ่อค้าซื้อขนมมา ยี่สิบเอ็ด ลัง แต่ละลังมีขนม ยี่สิบสี่ ห่อ ถ้าพ่อค้านำขนมมาขายห่อละห้าบาท พ่อค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ ก็คือพ่อค้าเนี่ยเขาซื้อขนมมาเป็นลังนะคะ ลังมี ยี่สิบเอ็ด ลัง แต่ละลังมี ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ห่อ เราต้องหาคำหาขนมก่อนว่า ยี่สิบเอ็ด ลังนั้น จะมีขนมกี่ห่อนะคะ ก็คือเอา ยี่สิบสี่ คูณกับ ยี่สิบเอ็ด ได้เท่าไหร่ ก็คือเขาบอกว่าพ่อค้านำขนมไปขายห่อละห้าบาท เราก็คูณด้วยห้าถึงจะเป็นคำตอบว่าพ่อค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนั่นเองนะคะ ทีนี้ขั้นที่หนึ่ง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เขาบอกว่าก็เป็นก็คือพ่อค้าซื้อขนมมา ยี่สิบเอ็ด ลัง แต่ละลังมีขนม ยี่สิบสี่ ห่อ ถ้าพ่อค้านำขนมมาขายห่อละห้าบาทเนี่ยนะคะ พ่อค้าสิ่งที่โจทย์ถามก็คือพ่อค้าจะได้เงินทั้งหมดกี่บาทนะคะ มาดูขั้นที่สองก็คือขั้นการวางแผนแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่หนึ่ง จำนวนขนมทั้งหมดก็คือเราต้องหาจำนวนขนมทั้งหมดว่ามีกี่ห่อ ก็คือเอา ยี่สิบเอ็ด ลังคูณด้วย ยี่สิบสี่ ห่อนะคะ คูณได้แล้วได้เท่าไหร่นะคะ ก็คือขั้นที่สองจำนวนเงินที่พ่อค้าขายขนมได้ ก็คือ เอาจำนวนขนมทั้งหมดว่ามีกี่ห่อแล้วก็คูณด้วยห้าก็คือพ่อค้าเขาขายขนมห่อละห้าบาทนะคะ ทีนี้ต่อนะคะ ขั้นที่สามก็คือการแก้ปัญโจทย์ปัญหา อันดับแรกเราก็เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ก็คือวงเล็บเปิดยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบสี่วงเล็บปิดคูณด้วยห้า เราต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อนได้เท่าไหร่แล้วไปคูณด้วยห้านะคะทีนี้วิธีทำ พ่อค้าซื้อขนมมายี่สิบเอ็ดลัง แต่ละลังมีขนมยี่สิบสี่ห่อ ทีนี้เขาก็บอกว่ามีจำนวนขนมทั้งหมดก็คือเอายี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบสี่ก็ได้เท่ากับ ขนมนะคะห้าร้อยสี่ห่อ เมื่อเราได้ขนมแล้วนะคะทีนี้พ่อค้า นำขนมขายห่อละห้าบาท นะคะก็คือ เอาห้าไปคูณกับจำนวนขนมทั้งหมดก็คือห้าร้อยสี่ห่อ พ่อค้าจะได้เงินทั้งหมดนะคะ สองพันห้าร้อยยี่สิบบาท ดังนั้นพ่อค้าจะได้เงินทั้งหมด สองพันห้าร้อยยี่สิบบาทนั่นเองนะคะขั้นที่สี่นะคะเรามาตรวจ สอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะเขาบอกว่าเนื่องจากห้าร้อยสี่อยู่ระหว่างห้าร้อยกับหกร้อย ซึ่งห้าคูณกับห้าร้อยก็ได้เท่ากับ สองพันห้าร้อย และห้าคูณกับหกร้อยก็ได้เท่ากับ สามพัน นั่นคือห้าคูณห้าร้อยสี่ ควรอยู่ระหว่าง สองพันห้าร้อย กับ สามพัน ดังนั้น สองพันห้าร้อยยี่สิบ จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาอันนี้คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ โจทย์เขาบอกว่า นิดมีเงินเก้าสิบสี่บาท น้อยมีเงินเป็นสามเท่าของนิด โหน่งมีเงินเป็นห้าเท่าของน้อย โหน่งมีเงินกี่บาทนะคะ นักเรียนดู นะคะ ช่องสี่เหลี่ยม นะคะนิด มีหนึ่งช่องสี่เหลี่ยม หนึ่งช่องสี่เหลี่ยมแทนจำนวนเงินของนิดก็คือเก้าสิบสี่บาท น้อยมีเงินเป็นสามเท่าของนิดก็คือสามล็อกนะคะสามอัน และสุดท้ายโหน่งมีเงินเป็นห้าเท่าของน้อย นะคะมีมีเงินเป็นห้าเท่าของน้อยก็คือเอาห้าคูณกับสาม สามห้าเป็นสิบห้านะคะ ก็จะได้สามล็อกนะคะสามช่องสี่เหลี่ยมเป็นหล่องเป็นล็อกก็คือสิบห้า ก็เท่ากับห้าเท่าของน้อย เอาวิธีคิดง่ายๆนะคะ หนึ่งหน่วยก็เท่ากับเก้าสิบสี่บาท สิบห้าหน่วยก็ได้เท่ากับเก้าสิบสี่คูณสิบห้า เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาท ดังนั้นโหน่งมีเงินทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ บาทนะคะเอาง่ายๆนะนิดมีมีเงินเก้าสิบสี่บาท น้อยมีเงินเป็นสามเท่า โหน่งมีเงินเป็นห้าเท่าของน้อยเราก็เอาเอาห้าไปคูณกับสาม นะคะเอาห้าไปคูณกับสาม สามคูณห้าเป็นสิบห้าแล้วเอาสิบห้าไปคูณกับเก้าสิบสี่ก็ได้เท่ากับเป็นเงินของโหน่ง นะคะโจทย์ปัญหาจะสลับจะสลับซับซ้อนนิดนึงนะคะลูก ต่อนะคะ ทีนี้มาดูโจทย์ปัญหาและการสร้างโจทย์ปัญหาในการคูณ การสร้างโจทย์ปัญหาจะมีหลักอยู่สามหลักสำคัญนะคะหนึ่ง พิจารณาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เช่นจำนวนข้อความประโยคสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ สอง กำหนดคำสำคัญเกี่ยวกับการคูณเช่น ครั้งละเท่าเท่ากัน อันละเท่าเท่ากันอย่างนี้นะคะ และสุดท้ายการสร้างโจทย์ปัญหา ให้สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหานะ เขาให้ข้อความมานะคะกับรูปภาพนะคะเขาให้ข้อความมาว่า ก้อยออมเงินวันละสิบห้าบาท แล้วก็ให้รูปนาฬิกาก็คือแสดงเวลาก็คือเก้าสิบห้าวัน และมีเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งสายแว่นเขาบอกว่าแก้วออมเงินมากกว่าสองเท่า เขาให้รูปภาพและข้อความมานะคะสามข้อความแบบนี้ทีนี้เรามาสร้างโจทย์ปัญหา สร้างได้ว่าก้อยออมเงินวันละสิบห้าบาท เป็นเวลาเก้าสิบห้าวัน ถ้าแก้วออมเงินมากกว่าสองเท่าของจำนวนเงินออมของก้อย แก้วออมเงิน กี่บาทนะคะ มันลักษณะการสร้างโจทย์ปัญหานะคะให้ครอบคลุมกับข้อความที่เขาให้มาทั้งหมด นะคะ ทีนี้คำสำคัญในโจทย์ที่สร้างนะคะความสำคัญเป็นยังไงเขาบอกว่าออมเงินวันละ ออมเงินมากกว่า เป็นการหาจำนวนเงินโดยใช้ผลคูณนักเรียนจำนะคะการสร้างโจทย์ปัญหาจะมีลักษณะคำว่าวันละอันละ หรือมากกว่ากี่เท่ากี่เท่าอย่างนี้นะคะ Teacher ขอจบการนำเสนอของคลิปนี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย